การนวดกระตุ้นกล้ามเนื้อปากและลิ้น EP 1 วันนี้ จะพาไปดูวิธีการนวดบริหารกล้ามเนื้อในผู้ป่วยที่ทำตามคำสั่งลำบาก หรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่อนข้างมากกันค่ะ การเตรียมตัวควรนั่งตรงข้ามผู้ป่วย และใช้วาสลีนหรือโลชั่น ในการนวดกระตุ้นเพื่อลดการเสียดสีและการบาดเจ็บ ท่าที่ 1 วางนิ้วโป้งบริเวณริมฝีปากบน ออกแรงกดนวดวนเป็นวงกลม 10 ครั้ง จากนั้นเปลี่ยนทำอีกด้านเช่นเดิม ท่าที่ 2 วางนิ้วโป้งบริเวณริมฝีปากบน ออกแรงกดดึงนิ้วออกจากปากไปยังด้านแก้ม 10 ครั้ง เมื่อครบแล้วให้เปลี่ยนทำอีกด้านหนึ่ง ท่าที่ 3 วางนิ้วโป้งบริเวณมุมริมฝีปากล่าง ออกแรงกดนิ้วยกมุมปากเฉียงขึ้นไปทางด้านบน จากนั้นสลับวางนิ้วบริเวณมุมริมฝีปากบน ออกแรงกดนิ้วดึงมุมปากให้เฉียงลงอีก 10 ครั้ง ท่าที่ 4 วางนิ้วโป้งและนิ้วชี้บริเวณเหนือริมฝีปากบน ออกแรงลากนิ้วลง จากนั้นกางนิ้วทั้งสองออกจากกัน ทำทั้งหมด 10 ครั้ง สลับวางนิ้วโป้งและนิ้วชี้บริเวณด้านล่างของริมฝีปากล่าง กดลากนิ้วทั้งสองขึ้น จากนั้นกางออกจากกัน 10 ครั้ง ท่าที่ 5 วางนิ้วบริเวณมุมปากทั้งสองข้าง ออกแรงดึงมุมปากเข้าหากัน คล้ายกับท่าทำปากจู๋ วางนิ้วบริเวณมุมปากสองข้างเช่นเดิม ดึงมุมปากออกจากกันไปทางด้านแก้ม คล้ายกับการทำท่ายิ้ม ทำทั้งหมดท่าละ 10 ครั้ง ท่าที่ 6 วางนิ้วโป้งและนิ้วชี้บริเวณแก้มทั้งสองข้าง นวดวนเป็นวงกลมเพื่อกระตุ้นการเคี้ยว นอกจากนี้เรายังสามารถนวดกระตุ้นเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลาย โดยทำท่าต่อไปนี้ 1. ใช้นิ้วนางและนิ้วชี้วางไว้ใต้คาง ซึ่งเป็นบริเวณโคนลิ้น นวดวนเป็นวงกลมขณะที่บอกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลาย 2. ใช้นิ้วจับคร่อมบริเวณลูกกระเดือก ออกแรงกดเล็กน้อยและยกขึ้น ขณะบอกให้ผู้ป่วยกลืนน้ำลาย